อกกำลังมาอีกแล้วชีวิตเอ้ย ลำบากกันจริงๆขณะนี้เวลา 4:00 เขาด้าน ทำแนว ดับไฟป่าป้องกันไม่ให้ลุกลามมาถึงอาคาร หอพระแก้วและกุฏิพระสงฆ์ ด้านทิศตะวันออก ขณะนี้ เวลา 5 ทุ่มเศษ ไฟป่า ได้ลุกลาม สถานที่ อันเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ อาคารสถานที่สำคัญของวัด ทะลุไปถึง แนวเชิงเขา อันนี้กำลังลามมา ฝั่งทิศตะวันตก ของดอยบุษราคัม ข้างกุฏิพระสงฆ์อยู่จำพรรษา ตอนนี้มี บุญเรือง พนักงานของวัด และพี่หัสนัยแก้วกุล และ
ขึ้นมาก่อนทุกคนขึ้นมา
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน หมาดาวขึ้นมาก่อน โอ้ยเสียงพี่หัสนัยแก้วกุลมาช่วยดับไฟป่า
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน